เสียเวลาไปหลายปีกับฝรั่งที่หลอกว่าจะแต่งงานด้วย เรื่องนี้สาวๆ หลายๆคนที่ติดต่อกับฝรั่งหรือว่าเจอฝรั่งที่เขาบอกว่าไปเดทกันถูกใจกันแล้วเขาก็อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเรา แล้วจะแต่งงานด้วยให้อนาคตอย่างดีแบบนั้นแบบนี้ ถ้าเราอยู่กันได้ ใช้ชีวิตร่วมกันไม่มีปัญหาคบกันได้อะไรได้เราจะแต่งงานกันในขั้นตอนสุดท้าย อย่างแรกก็คือ เรียนรู้ซึ่งกันและกันก่อน น้องคนนี้เขาเสียเวลาไปหลายปีมากกับฝรั่งคนนี้ ฝรั่งคนนี้ใช้ชีวิตอยู่2ประเทศคือประเทศของเขาและใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยด้วยอยู่ประเทศไทยประมาณ6เดือนแล้วจะกลับมาประเทศเขา3เดือน ไอ้กลับมาประเทศเขาเนี่ยเขาก็กลับมาจัดการเรื่องภารกิจของเขาทั้งเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหลายๆอย่างของเขาที่ประเทศของเขา ส่วนชีวิตส่วนมากจะใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทย น้องคนนี้อยู่ประเทศไทยกับฝรั่งคนนี้หลายปีพอสมควร ก็ถามถึงเรื่องว่าเมื่อไหร่เราจะแต่งงานกันฝรั่งบอกว่าเราเรียนรู้กันไปก่อนคือครั้งแรกเลยที่น้องเขารู้จักกับฝรั่งคนนี้นะฝรั่งบอกว่าฉันอยากเรียนรู้กับผู้หญิงไทยสักคนแล้วที่ไว้ใจได้ ฉันมีเงินมีทรัพย์สมบัติอยู่ที่ประเทศของฉันถ้าเกิดว่าเราอยู่กันได้ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วไม่มีปัญหาใดๆเลยทำให้ชีวิตฉันลำบากหรือว่าต้องเครียดหรืออะไรเงี้ยเพราะการหย่ากันน่ะมันเป็นเรื่องใหญ่ฉะนั้นฉันขอเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่งที่ว่าเป็นไปได้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วฉันจะแต่งงานในขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งเมื่อแต่งงานแล้วอาจจะอยู่ประเทศไทยครึ่งหนึ่งแล้วก็ไปอยู่ประเทศเขาครึ่งหนึ่งเพราะว่าเขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้อยู่แล้วบางครั้งก็ไปประเทศเขา4เดือน5เดือนแล้วกลับมาอยู่ประเทศไทย6เดือน หรือ5เดือน4เดือนแล้วแต่เขา มันเป็นอยู่อย่างนี้อยู่ประมาณ 3-4 ปี น้องเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่งคนนี้ตั้งแต่ปีแรกที่พอคุยกันแล้วเดทกันแล้วถูกอกถูกใจกันแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่กับเขาโดยที่น้องเขาไม่ได้ทำงาน ก็คือมาใช้ชีวิตอยู่กับเขาเรียนรู้ซึ่งกันและกันทำอาหารให้กินอันนู้นอันนี้คือชีวิตคู่เลยใช้แบบถ้าประเทศไทยก็คือผัวเมียแต่สำหรับฝรั่งมันยังไม่ใช่มันคือการคู่ partner กันที่ว่ามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันส่วนฝรั่งก็จ่ายสตางค์ให้เราเป็นรายเดือน เรามีภาระที่จะต้องส่งเสียลูกเรียนลูกอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งเงินให้ แล้วส่วนตัวน้องเขาเนี่ยก็กินอยู่กับฝรั่ง ซื้อค่าถ้าถึงเวลาเสียค่าเทอม ค่านู่นค่านี่ค่าเสื้อผ้าค่าหนังสือค่าอะไรฝรั่งก็ส่งให้ ส่วนจะให้เงินน้องเขาใช้เป็นเดือนๆว่าเดือนละ20,000 30,000ไม่ใช่ ก็คือกินอยู่ด้วยกัน แต่ถ้าลูกเธอมีปัญหาใดๆก็อ่ะฉันก็ส่งให้อะไรประมาณนี้ ก็น้องเขาถือว่าเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็คิดว่าต่อไปอนาคต ถ้าแต่งงานเสร็จได้ไปอยู่ต่างประเทศ ก็จะ อาจจะหางานทำหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะอยู่ประเทศไทยอะน้องเขาไม่ได้มีความรู้สูงไอ้เรื่องที่จะไปทำงานเป็นเรื่องเป็นราวที่ว่าเงินเดือนดีๆมันก็ยากแล้วก็การที่เราไปทำงานเนี่ย เราก็จะไม่มี เวลาที่จะอยู่กับฝรั่ง ซึ่งฝรั่งก็โอเคในจุดนี้ พอใจในจุดนี้ที่ว่าเราไม่ได้ทำงาน แต่ถ้ามีภาระเรื่องส่งเสียลูกหรือว่าแม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้ แต่ว่าถามว่าเราได้เงินเดือนไหมไม่ได้ แต่กินอยู่กับเขาอยากซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรก็ไปกับเขาก็ซื้อได้หมดแต่เงินเก็บเราไม่มี น้องเขาก็อดทนเพื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะแต่งงานกัน เพราะในขณะที่อยู่กันมา3ปี4ปีเนี่ยไม่มีปัญหาใดๆเลย ก็คือโอเคไม่ว่าจะเรื่องไหนหึงหวงกันก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีก็มีความสุขทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่องอาหารการกินเรื่องทุกอย่างเข้ากันได้หมด ถึงคราวที่น้องเขาถามว่าเธอมันก็ผ่านมาเวลามา3-4ปีแล้ว เมื่อไหร่เราจะแต่งงานกันตามที่เธอบอก เธอคิดว่าเราอะ โอเคไหมฉันกับเธอเนี่ยการใช้ชีวิตคู่โอเคไหมเพราะว่าฝรั่งบอกนะถ้าเกิดว่าใช้ชีวิตคู่โอเคไม่มีปัญหาใดๆจะแต่งงานกัน พอน้องก็ถามถึงเรื่องนี้ฝรั่งก็บอกว่า รออีกสักพักนึง ก็ตอนนี้ด้วยก็คือแกน้องคนนี้ถามมาตั้งแต่2ปีแรกแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาถามนะถามมาตั้งแต่2ปีแรกเขาก็ผัดผ่อนเช่นนี้มาตลอดตอนนี้มาปีสุดท้ายเนี่ย ปีที่4ที่3ที่4ที่น้องเขาถามเนี่ยก็ด้วยความที่ถามบ่อยมากๆแล้วก็เวลาเขาไป ประเทศเขาเนี่ยบางทีเขาก็ไป3เดือน4เดือนน้องเขาก็สงสัยเอาฉันไปด้วยได้ไหม ทำวีซ่าให้ฉันแบบไปเยี่ยมเยือนไปกับเธอได้ไหมแล้วฉันก็กลับมา เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่าเขามีบ้านอยู่ที่ต่างประเทศเขาต้องกลับไปจัดการเรื่องนู่นเรื่องนี้ ที่ว่าต้องไปอยู่3เดือน4เดือนที่ประเทศของเขาเนี่ย คือต้องไปจัดการเรื่องส่วนตัวของเขาก็น้องเขาก็ถามฉันไปด้วยได้ไหมเราก็อยู่กันมา3ปี4ปีแล้วไปด้วยได้ไหม สักครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งก็ยังดีเพราะว่าอยากไปใช้ดูว่าใช้ชีวิตอยู่อย่างไรอะไรยังไงต่างประเทศเป็นยังไงเพราะว่า ทิ้งชีวิตตัวเองเลยคือไม่ได้ทำความรู้จักกับฝรั่งคนไหนเลยเสียเวลากับฝรั่งคนนี้เลย เซาซีมากๆเข้าฝรั่งเลยบอกว่าฉันไม่สามารถจะแต่งงานกับเธอได้เพราะฉันยังไม่ได้หย่าฉันเลิกกับภรรยาแล้วจริงแต่ เราแยกกันอยู่เขาก็อยู่ที่บ้านของฉัน ส่วนฉันก็มาอยู่ที่ประเทศไทยเวลากลับไปฉันก็ไปอยู่ที่บ้านของฉันแต่ไม่ได้นอนห้องเดียวกันเราแยกกันอยู่ อันนี้มาถึงคำถามน้องถามว่าพี่ เป็นไปได้เหรอคะที่กลับไปอยู่บ้านเขา เมียยังอยู่ที่นั่น เลิกกันแล้ว เขาจะไม่มีอะไรกัน กลับไปเขาไปอยู่ที่บ้านยังใช้ชีวิตร่วมกับเมียอยู่ มันจะเป็นไปได้เหรอคะ คนที่เลิกกันแล้ว เอาคำถามนี้ก่อน เป็นไปได้ค่ะ เป็นไปได้เลยกับสำหรับการที่ว่าเขาแยกกันอยู่ แล้ว ผู้หญิงยังอยู่ที่บ้านอยู่เขาอาจจะมีลูกมีเต้าของเขายังอยู่ที่บ้านอยู่ แล้วฝรั่งคนนี้ก็มาใช้อิสระเสรีภาพอยู่ในประเทศไทย มามีน้อง มามีหนูอยู่กับหนูใช่ไหม แล้วคราวนี้เวลาเขากลับไปเขาก็ไปอยู่บ้านหลังเดิม อาจจะไม่ได้จริงๆแล้วอยู่บ้านหลังเดิมอะเขาก็คงไม่ได้นอนด้วยกันหรอก เพราะจริงๆ ถ้าเกิดว่าเขายังเป็นผัวเมียกันอยู่ คงไม่มีเมียคนไหนที่จะให้ผัวไปอยู่ต่างประเทศ 6 เดือน 7 เดือนแต่ละล้าอยู่กับผู้หญิงอื่น หรือว่าไปแต่ละล้าอยู่คนเดียว ซึ่งจริงๆแล้วผู้หญิงก็ต้องคิดอะถ้าเขายังเป็นผัวเป็นเมียกันอยู่นะ สถานะยังเป็นผัวเป็นเมียกันอยู่ เขาก็ต้องคิดน่ะแหละว่าผัวฉันไปอยู่กับใครต้อง5 เดือน 6 เดือน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไปอยู่คนเดียว แล้วยิ่งไปอยู่ประเทศไทย คำว่าประเทศไทยเนี่ย ฝรั่งเขาก็รู้อยู่แล้วว่าต้องไปทำไม ไปอยู่แล้วจะต้องมีผู้หญิงมีอะไรมันก็เรื่องปกติ อันนี้ถามว่าแล้ว ทำไมเขาไม่หย่ากัน บางครั้งมันมีปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องทรัพย์สมบัติ ฝรั่งหลาย ๆ คนที่มีทรัพย์สมบัติเขาก็ไม่หย่ากัน เขาก็จะใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ บางคนต่างคนต่างมีคนของตัวเอง แต่ว่าไม่หย่ากัน ผู้ชายอาจจะยังอยู่บ้านตัวเอง ผู้หญิงอาจจะไปอยู่ที่อื่น อยู่กับแฟนคนใหม่ อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าหย่ากันยังไม่หย่า ถามว่ามีไหม มีค่ะ มีค่ะ มันเป็นเหตุผลทางกฎหมายทางทรัพย์สมบัติของเขา ที่เขามีเหตุผลที่ไม่สามารถที่จะหย่ากันได้ เพราะถ้าหย่าแล้วมันจะเสีย คนที่สร้างเนื้อสร้างตัวมา คือฝรั่งผู้ชายเนี่ย ถ้าเขาเป็นคนที่สร้างมาเนี่ย เขาก็จะเสียผลประโยชน์ หรือ ในขณะที่สร้างบ้านสร้างช่องมาด้วยกันเนี่ย ผู้หญิงเป็นคนที่มีเงินเดือนฐานะดีกว่าสูงกว่าเนี่ย มันก็จะเป็นฝ่ายที่ว่าเสียผลประโยชน์ ฉะนั้นต่างคนก็ต่างตกลงกันว่าจะไม่หย่ากัน เนี่ยมันก็มีปัญหาอันนี้นะ แล้วตอนนี้คำถามของน้องเขาที่ว่า ในเมื่อเขาเลิกกันแล้ว แล้วเขายังไม่ได้หย่ากัน แล้วฝรั่งมาอยู่กับหนู แล้วมาบอกหนูว่าต่อไปเขาจะจดทะเบียนสมรสกับหนู เขาจะแต่งงานกับหนู อันนี้เขาหลอกหนูใช่ไหมคะ อันนี้ถ้าถามพี่นะ เราไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างไร เขาคิดว่า ถ้าเกิดว่าเมียฉันไม่อยู่แล้ว เมียฉันจากไปแล้ว ฉันจะแต่งงานกับเธอหรือเปล่า อันนี้พี่ก็ไม่รู้ หรือว่าหลอกเรา อันนี้พี่ก็ไม่รู้ เพราะจริงๆ ถ้าเกิดว่า เขาจริงใจกับเรา เขาต้องบอกเราตั้งแต่ทีแรกแล้ว ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วที่เรียนรู้กับเราว่า ฉันยังไม่ได้หย่ากับเมียนะ ถ้าฉันทำความรู้จักกับเธอไป เราโอเคกันทุกอย่าง วันหนึ่งถ้าเมียฉันจากไป หรือว่าเหตุผลใดๆแล้วแต่ เราจะแต่งงานกัน อันนี้เขาก็ไม่บอกไงว่าเขายังไม่ได้หย่ากับเมีย อันนี้ถ้าถามพี่ พี่ก็บอกได้แบบนี้ว่า อธิบายได้แบบนี้ว่า หลายๆคู่ที่เขายังใช้ชีวิตที่สถานะยังเป็นผัวเมียกัน แต่แยกกันอยู่ก็มีเยอะ แต่แต่งงานใหม่เนี่ย ต่างคนก็ต่างแต่งไม่ได้ ถ้าสองคนทั้งคู่ยังมีชีวิตอยู่ ก็พี่ก็แนะนำได้เท่านี้ น้องเขาบอกหนูเสียเวลามาก ถ้าเขาแต่งงานกับหนูไม่ได้หนูเสียเวลามาก อันนี้เขาหลอกหนู หนูไม่เข้าใจว่าเขาหลอกหนูทำไม เออ อันนี้พี่ก็ไม่เข้าใจว่าเขาหลอกหนูทำไม แต่ฝรั่งที่ไปหลอกผู้หญิงไทยแบบนี้มันก็มีเยอะอะหนู เออ เราก็ต้องเรียนรู้เอา อันนี้ก็ถือว่าเราโชคร้าย ถ้าเกิดว่าเขาบอกเราแบบนี้แล้ว หนูคิดว่าหนูไม่พร้อม หนูอยากจะหาคนใหม่ที่จะแต่งงานกับหนู หนูอยากมาอยู่ต่างประเทศมาทำงานมาอะไรเงี้ย หนูก็หาใหม่ ก็ตัดผู้ชายคนนี้ออก ก็ตามนั้น ถ้าสำหรับพี่นะก็ตามนั้น แต่ถ้าหนูคิดว่าหนูรักเขามาก หนูอยากอยู่แบบนี้ ก็คือถ้าถามพี่หนูไม่มีอนาคต ไม่มีอนาคต ก็แนะนำกันดีๆนะคะ น้องเขาก็ไม่ได้คิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้น ว่าถูกหลอกถูกลวงขนาดนี้ ก็แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไม่ด่าไม่ว่ากันนะคะ แนะนำกันมาดีๆ น้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังจำเรื่องนี้ไปเป็นอุทาหรณ์สอนใจตัวเองบ้างก็ดี ระวังไว้บ้างก็ดี แต่ถ้าเกิดว่าเจอคนที่ดีเขารักเราแต่งงานกับเราทุกอย่างโอเค ก็ดีไป พี่ก็ดีใจด้วย แต่สำหรับคนไหนที่ ติดต่อกับฝรั่งใหม่ๆ ฟังเรื่องพวกนี้ไว้สักนิดนึง มาฟังคลิปในเพจของพี่สักนิดนึง เพื่อเป็นอุทาหรณ์เพื่อจะได้ระวังฝรั่งไว้ก็ดี เพราะว่าฝรั่งบางคนดีมากๆ แต่ฝรั่งบางคนก็ชอบหลอกลวงคนไทยค่ะ เพราะรู้ว่า ผู้หญิงไทยถ้าบอกว่าจะอย่างนั้นจะอย่างนี้แล้วผู้หญิงไทยอ่ะบางคนอ่ะด้วยความที่รักแล้วก็เชื่อแล้วก็คิดว่าฝรั่งจะไม่โกหก จริงๆแล้วฝรั่งโกหกอ่ะก็เยอะค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ